สวัสดีค่ะดิฉันนะคะ มาจากกลุ่มตัวแทนกุ้งดองคีโตตัวโตนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็คือกุ้งดองคีโตตัวโตนะคะ ที่ผลิตออกมาที่เป็นสูตรที่พวกเราคิดค้นกันมานะคะ เป็นสูตรเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับคนรักสุขภาพ healthy นะคะ แล้วก็สำหรับคนมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานค่ะ ที่มานะคะกุ้งดองนะคะ เกิดในยุคของสมัยโซซอนนะคะ มีความเชื่อทางการแพทย์ว่ากุ้งนะคะ มีธาตุเย็นนะคะ ช่วยปัดเป่าหรือขับไล่อุณหภูมินะคะ ที่ทำให้ตัวเรานะคะสบายขึ้นค่ะ
ปัญหาที่จะทำนะคะ สูตรกุ้งดองคีโตนะคะ เป็นสูตรของคนรักสุขภาพนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือว่าคนที่ต้องการลดโซเดียมอาหารนะคะ จากสูตรกุ้งดองคีโตนะคะ จะใช้เป็นเครื่องปรุงคีโตทั้งหมดนะคะ จะลดสาร หวานนะคะ แล้วก็การเค็มนะคะ ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็เป็นโรคไตค่ะ สูตรนี้นะคะ เหมาะกับคนที่รักสุขภาพจริงๆค่ะ เป็นสูตรที่ทานง่ายค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเรื่องหวานอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็น้ำดองของเรานะคะ ไม่หวานจนเกินไป แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปค่ะ
วิธีการทำนะคะนำกุ้งสดมาผ่าหลังค่ะ แล้วก็ล้างโซดานะคะ แช่ใน 5 นาทีล้างเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นเพื่อให้กุ้งกรอบและมีความหวานค่ะ ส่วนที่2นะคะนำหม้อใส่น้ำ1ถ้วยค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็ใส่น้ำปลาคีโตนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลคีโตลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ จนเดือดนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ จนกว่าจะเย็น ส่วนที่3มาทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มมีพริกขี้หนู มีกระเทียม แล้วก็มีน้ำปลาคีโต น้ำตาลคีโตนะคะ น้ำจิ้มไม่ใส่ผงชูรสใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากค่ะ เหมาะกับการตลาดที่เหมาะกับคนที่รักสุขภาพอะค่ะ ต่อให้ราคาของเราจะสูงนะคะ แต่ว่าคนที่รักสุขภาพอะค่ะ เขาเลือกที่จะทานสูตรคีโตนะคะ เพราะว่าต้นทุนของเรามาแพงอะค่ะ ท่านที่เขาได้รับซื้อไปรับประทานนะคะ เขาก็เข้าใจค่ะ
นะคะ เดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีฝาปิดให้เรียบร้อยค่ะ สดใหม่ทุกวันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ให้ด้วยค่ะ ไม่ผสมผงชูรสใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คีโตล้วนๆค่ะ
ราคาที่เราจัดจำหน่ายตามท้องตลาดนะคะ ก็เริ่มต้นที่ 119 บาทค่ะ แล้วก็มีช่องทางการซื้อนะคะ สามารถสแกนที่ QR code Line ได้เลยค่ะ
หรือว่าเบอร์โทรนะคะ 0944047158 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถขายได้จริงค่ะ ผู้บริโภคสนใจสินค้าเรามากเลยค่ะ เพราะว่าควบคุมเบาหวานแล้วค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงเกินไปสามารถกินได้ทุกวันค่ะ ไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไปค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากเลยค่ะ ช่วงนี้เพราะว่าไม่มีใครทำค่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าแรก ของไทยค่ะที่ทำค่ะ ความพึงพอใจนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ กลมกล่อมไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไป กุ้งสดใหม่ทุกวันค่ะ ซื้อทุกวันที่ตลาดค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็แกะแล้วก็ทำใหม่ตลอดทุกวันค่ะ
พวกเรากลุ่มกุ้งดองคีโตตัวโตขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ